แต่ตราบใดก็ตามที่เรายังวิ่งไล่ล่าหาความรัก เรายังวิ่งตามความรัก เรายังไปขอองค์ ขอพรพระแม่ขอให้ ขอให้หนูเจอความรักดีๆ แต่ข้างในของเรามันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ รักษา มันยังมี บาดแผลอยู่ข้างใน ไม่ว่าความรักหรือคนรักคนนั้นจะดีสักแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะเป็น high value man high value woman แต่ข้างในของเธอมันยังกลวง มันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า มันยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง มันยังมีความรู้สึกว่า เธอต้องการคนมาเติมเต็มในชีวิต เธอจะมอบ หน้าที่นั้นให้กับคนรักของเธอ แล้วมันจะทำให้เขาอึดอัด แล้วมันก็จะทำให้เขาจากไป คิดว่าคอนเทนต์นี้อาจจะเจอกับใครหลายคนแล้วรวมถึงตัวพี่เองด้วย ก็คือการไปขอพรความรัก สมัยก่อนฉันเป็นคนที่ถ้าใครพูดว่าไปขอพรในเรื่องความรักที่ไหนดีที่ไหนเด็ดฉันไปกับเขาหมดเลยนะคะ ฉันก็ก็จะไปมู ซึ่ง เนี่ยมานั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งขอพรขอคนรักดีๆวะ เราต้องการอะไรจากการได้คนรักดีๆวะ เออเพิ่งมาถามตัวเองเมื่อเมื่อไม่กี่วันเมื่อตอนต้นปีเมื่อตอนสิ้นปีนี้เองว่าเราต้องการอะไรอะเวลาเราไปขอพรขอให้พระแม่หรือว่าโปรดประทานคนรักดีๆให้กับเราที่มีลักษณะแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเราก็มีความอ๋อเราก็แค่ต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเราทำไมเราถึงต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราวะอ๋อเพื่อทำให้เรามีความสุขมันก็มีคำถามต่อมาว่าแล้วทำเราทำให้ตัวเราเองมีความสุขไม่ได้หรอวะ ก็ได้นี่เออก็ได้นี่แล้วทำไมเราไม่ทำเราทำไมต้องไปร้องขอให้มีใครสักคนมารักเรา เราทำไมต้องไปร้องขอหรืออ้อนวอนให้มีใครสักคนมารักเราแล้วทำไมเราไม่ทำสิ่งนั้นให้กับตัวเองมันก็เลยเป็นจุดประกายให้กับพี่มีความรู้สึกว่าในเมื่อเราศึกษาในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดศึกษาในเรื่องกฎของพลังงานที่ดึงดูด ในศึกษาในเรื่องของ law of attaction manifestation มันก็เลยเข้าใจเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่สะท้อนข้างในของเราเมื่อเราไปขอพรคนรักมันอาจจะเกิดว่าเกิดจากว่าเรายังไม่รักตัวเองมากพอเรายังไม่รู้สึกว่าเรามีค่ามากพอเราก็เลยมีความรู้สึกว่าการมีใครสักคนมาเติมเต็มเราจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นที่รัก ทั้งๆที่เราสามารถเป็นที่รักให้กับตัวเองได้ทั้งๆที่เราสามารถเริ่มต้นรักตัวเองได้ เอ่อมันก็เลยเอ่อมีประโยคนึงที่ดังมาในหัวก็คือว่า like attract like สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันแล้วพลังงานดึงดูดพลังงานเขาบอกว่าความรักเมื่อเรารักตัวเองมากพอความรักที่เรามีให้กับตัวเองมันจะกลายเป็นออร่ามันจะแผ่ออกมาในทุกๆรูขุมขนมันจะทำมันจะดึงดูดสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามาในชีวิต เออมันก็เลยทำให้อ๋อเออที่ผ่านมาเราอาจจะ เราอาจจะวิ่งตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาบอกให้เราที่มาเป็นเครื่องการันตีให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีค่าเราเป็นคนที่มีความรู้สึกเอ่อ ถูกรัก ในความหมายนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เธอปิดประตูดังปั้ง ไม่ต้อนรับความรักนะ ไม่ใช่ มันหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอที่จะมีคนรักดีๆ แต่เราสามารถเป็นคนรักดีๆให้กับตัวเองได้ เราสามารถ เอ่อ มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ เราสามารถโอบกอดตัวเองได้ เราสามารถปลอบ ปลอบใจตัวเองได้ เราสามารถพาตัวเองไปเดท พาตัวเองไปกินอาหารดีๆ พาตัวเองไปเที่ยวที่สนุกๆ have fun with yourself อะ ก็คือมีความสุขกับตัวเองให้ได้ พอเรามีความสุขกับตัวเองได้แล้วเนี่ย เราจะมี เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ need ใครสักคน เป็นคนที่ไม่ needy อ่ะ ไม่ได้ need ความรักเพื่อมาเติมเต็ม มันจะกลายเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง พอเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เรา เอ่อ ค้นพบก็คือว่าสิ่งที่จะทำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่ามันจะดึงดูดคนที่เข้ามาเอง ลองคิดกลับกัน ถ้าเรากลายเป็นคนที่ขอพรให้มีความรัก ตาเราจะมองหาคนรักตลอดเวลา เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องไปไหนทำอะไรเพื่อให้ได้เป็น อ่ะ ดึงดูดคนรักเข้ามา แล้วพอมีใครสักคนเข้ามาในวันที่เรายังไม่รักตัวเองมากพอ เราจะวิ่งไล่ล่าเขา เรา เราจะ เราจะวิ่งตามหาเขา เราจะ เอ่อ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขา ให้ได้อยู่กับเขา เราจะกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเพื่อให้ได้รักนั้น แต่ในขณะที่ถ้าเราอะรักตัวเองมากพอ แล้วเรา work กับตัวเองมากพอ เราทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษโดยที่เราไม่มีความรัก เราปฏิบัติกับตัวเองอย่างดี เราดูแลกับตัว เราดูแลตัวเองอย่างดี ทั้งการกิน การนอน การแต่งตัวกัน เราอยากได้อะไรเราซื้อ เรา คือเราดูแลตัวเองอะ เรารักตัวเอง แล้วเรามีเส้นจำกัดให้กับตัวเอง เรา เรามีมาตรฐานให้กับตัวเอง เราเคารพตัวเอง เราให้ความสำคัญกับตัวเอง สิ่งเนี้ยมันคือพลังงานที่มันดึงดูด ดึงดูดคนเข้ามา โลกจะเตะคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ออร่าที่เรารักตัวเองจะถูกส่งออกไป แล้วคนที่เขา เขาอยากเข้ามา เขาจะมุ่งมั่นในการเข้ามาหาเรามาก เขาจะมุ่งพุ่งเข้ามาหาเรามาก แล้วเราจะไม่จำเป็นต้องพยายามด้วย เราจะไม่จำเป็นต้องไล่ล่าด้วย เราก็แค่นั่งเฉยๆ แล้วก็ แล้วก็แค่ทำหน้าที่ของเราด้วยการ work กับตัวเอง แล้วเมื่อเขาผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เขาจะพยายาม มันจะกลายเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเราจะเป็นคนอีกเลเวลหนึ่ง จะเป็นคนที่พยายามอย่างมากที่จะเข้ามาในชีวิตเรา พยายามอย่างมากที่จะทำให้เรารู้สึกมีค่า ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเขามีค่าสำหรับเวลาของเรา ซึ่งมันก็จะเรียกว่าเป็นคนรักแบบ high value เป็นคนรักที่คู่ควร แต่ตราบใดก็ตามที่เรายังวิ่งไล่ล่าหาความรัก เรายังวิ่งตามความรัก เรายังไปขอองค์ ขอพรพระแม่ขอให้ ขอให้หนูเจอความรักดีๆ แต่ข้างในของเรามันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้รักษา มันยังไม่ได้ทำงานกับตัวเอง มันยัง มันยังมีบาดแผลอยู่ข้างใน ไม่ว่าความรักหรือคนรักคนนั้นจะดีสักแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะมอบสิ่งดีๆให้เธอสักแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะเป็น high value man high value woman แต่ข้างในของเธอมันยังกลวง มันยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมีค่า มันยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง มันยังมีความรู้สึกว่าเธอต้องการคนมาเติมเต็มในชีวิต เธอจะมอบหน้าที่นั้นให้กับคนรักของเธอ แล้วมันจะทำให้เขาอึดอัด แล้วมันก็จะทำให้เขาจากไป แล้วมันก็กลับมาวนลูปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของพี่เนี่ย การที่เราจะมีความรักดีๆได้มันน่าจะเกิดขึ้นจากตัวเองก่อน ก็เลยทำให้ฉันรู้สึกเลยว่าปีนี้ฉันคงไม่ไปขอพรความรักหรอก แต่ฉันจะขอพรแค่ ขอให้ฉันเป็นที่รัก ไม่ว่าใครเห็นฉันก็ขอให้ฉันได้รับความรัก จากเหล่าเทวดามนุษย์และมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้ดวงความรักฉันเปิด ขอให้ดวงการงานฉันเปิด ขอให้ดวงการเงินฉันเปิด และขอให้ฉันมีพลังมีแสงสว่างในตัวเอง แค่นั้นเลย แล้วฉันรู้ว่าแค่ขอพรแค่เนี้ยสิ่งดีๆจะเข้ามาหาฉันอย่างแน่นอน เออ มันก็เป็นไอเดียของพี่นะ ที่พี่แค่มานั่งตั้งคำถามว่า ทำไมเราถึงไปขอพรความรักวะ ทำไมเราถึงไปขอพรคนรักดีๆวะ เออ มันไม่จำเป็นต้องไปขอพรจากคนรักดีๆ แค่เราต้องมีมาตรฐาน คนรักในหัวของเราว่า คนรักที่เราต้องการมีลักษณะแบบไหน มีนิสัยแบบไหน ปฏิบัติกับเราแบบไหน เขียนมันลงไปให้ชัดเจนว่าเราต้องการคนแบบนี้ มันคือการเซตมาตรฐานให้กับตัวเองว่าเราต้องการคนแบบนี้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปขอพรกับพระแม่หรือว่าไปขอพรกับใครในเรื่องของความรักเลย เราไม่จำเป็น แต่เราจำเป็นต้องขอพรให้เรารักตัวเอง และเข้มแข็งมากพอที่จะทำงานกับตัวเอง แล้วเราจำเป็นที่จะต้อง work hard กับตัวเอง ให้กลับมารักและเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วใดๆก็คือเมื่อเราทำทั้งหมดนี้ แล้วเรามีความรักให้กับตัวเองจนล้นออกมาในทุกอนูรูขุมขนของเรา หลุยส์เฮก็พูด อับราฮัมฮิกก็พูด ว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันจะเป็นออร่าที่เป็นเหมือนพลังงานส่งออกมาข้างนอก แล้วดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เหมือนที่บอกว่า like attract like พลังงานเดียวกันดึงดูดพลังงานเดียวกัน มันเป็นเรื่องของพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเธออยากมีความรักดีๆ พี่แนะนำเลย เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน